สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราเตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้กับทุกท่าน หก คู่เน้นๆครับ กับรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปปี สองพันยี่สิบหก ลิกเตนสไตน์พบมาซิโดเนีย มอนเตเนโกรพบยิบรอลตา มอลโดวาพบนอร์เวย์ เวลส์พบคาซัคสถาน เช็กพบหมู่เกาะแฟโร และอิสราเอลพบเอสโตเนียครับ เช่นเคยครับ นอกเหนือจาก หก คู่ที่เราเตรียมมาให้ ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจยังกดไม่มันมือทุกท่านเรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางเพิ่มเติม วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลยครับ มีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอนครับ มีกิจกรรมให้เล่นกันทุกวันของรางวัลคุ้มๆ สนใจก็แอดมาได้ครับ แอด สามสี่ห้า เอ็ม ยู ทางบ้านเขียว หรือจะกดลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ทางด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับ เข้ามาวันนี้ก็รับของที่ระลึกไปได้เลยทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น กิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ แล้ววันนี้ครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราเป็นคู่ของมอลโดวาพบนอร์เวย์ คู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายผลกันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการทายในกลุ่มหรือในคอมเมนต์คลิปนี้เราแจกให้เช่นเดียวกันครับสำหรับผู้ที่ทายถูก สิบ ท่านแรก รับทันทีครับเสื้อทีมฟุตบอลที่ท่านชื่นชอบ จะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมด สนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย เริ่มกันที่คู่แรกครับกับการแข่งขันในกลุ่ม J ลิกเตนสไตน์พบมาซิโดเนีย คู่นี้เตะเวลา สามทุ่ม Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางมาซิโดเนียนะครับที่ดูดีกว่าด้วยการชนะมาทั้ง ห้า นัด ต่อกันที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางลิกเตนสไตน์ครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม โดยแพ้ทางซานมาริโน หนึ่งสาม แพ้มอนตา ศูนย์สอง เสมอยิบรอนตา ศูนย์ศูนย์ ชนะฮ่องกง หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับยิบรอนตา สองสอง ครับทางมาซิโดเนียครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาทั้ง ห้า นัดนะครับ โดยชนะทางหมู่เกาะแฟโรมา หนึ่งศูนย์ ชนะรัสเวีย หนึ่งศูนย์ ชนะอาร์เมเนีย สองศูนย์ ชนะรัสเวีย สามศูนย์ แล้วก็ชนะอาร์เมเนีย สองศูนย์ ครับ เจ้าบ้านลิกเตนสไตน์ครับทำการเรียก ยี่สิบสาม ขุมกำลังชุดนี้โดยปราศจากแข้งหลักหลายราย ไม่ว่าจะเป็นทางจัสตินออสเปน ผู้รักษาประตูจากแฟรงก์เฟิร์ต อาร์โนฟอร์เมล กองหลังจากโคโซวา และปิดท้ายที่ สาม มิดฟิลด์อย่างลิวิโอไมเยอร์ มาเชลบูเซล และเลียมคานที่ไม่มีชื่ออยู่ในชุดนี้ครับส่วนที่เหลือจะเลือกใช้งานนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนาม โดยมี สอง หัวหอกผู้เล่นแดนหน้าอย่าง เฟอร์ฮันชากัม และเดนิสชาลาโดวิช ที่บุกสกอร์ในนามทีมชาติไปแล้ว ห้า ลูก รอเป็นทีเด็ดในการจบสกอร์ในนัดนี้ครับ ส่วนทางมาซิโดเนียครับ ผลงานสวยหรูนะครับ ด้วยการคว้าชัยต่อเนื่องมา ห้า นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว สำหรับความพร้อมก่อนออกไปเยือนนัดนี้ครับ ไม่มีอะไรพลิกโผครับ เนื่องจากขุมกำลังที่เรียกมาถือว่าเป็นขุมกำลังชุดที่เก่งที่สุดของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นทางเนนิสบาร์ดี้ เอลิฟเอลมาน และปิดท้ายกันที่โบยานมิดออฟสกี้พร้อมเป็นกำลังหลักอีกเช่นเคยครับ ส่วนดิวสไปนัดนี้ครับคือทางลูก้าสแตนคอสกี้ตัวลุกจากลาดิกกี้ที่ซีซั่นนี้โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นครับ ถูกเรียกมาติดทีมชาติเป็นครั้งแรก ตัดสินล่วงหน้าได้เลยครับว่าเกมนี้ทางมาซิโดเนียครับเตรียมบุกมาประเดิมสนามนัดแรกเก็บ สาม คะแนนได้อย่างง่ายดายแน่นอนครับ ถ้าดูจากผลงานช่วงนี้ที่ผ่านมาครับ ห้า นัดล่าสุดก็ชนะกันมาติดต่อทั้ง ห้า นัด แล้วนัดนี้ครับต้องมาเยือนกับคู่แข่งที่ต่างชั้นกันอย่างมาก มีโอกาสคว้าชัยได้สูงเลยทีเดียวครับ แต่ต่างกับทางลิกเตนสไตน์ครับ ผลงานช่วงหลังดูไม่จืดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แม้ว่านัดนี้จะได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านก็ตาม แต่ไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของคู่แข่งไหวอย่างแน่นอนครับ โดยเด็ดนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางมาซิโดเนียครับต่ออยู่ที่ สองจุด จุดสองห้า ผมแนะนำอยู่ฝั่งทีมต่อดีกว่าครับขุมกำลังมาครบครับฟอร์มช่วงหลังดีนัดนี้เก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนครับคู่ที่สองครับกับการแข่งขันในกลุ่ม L มอนเตเนโกพบยิบรอลตาคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรง Head to Head คู่นี้ครับพบกันมาแล้วสองนัดนะครับเป็นทางมอนเตเนโกครับที่คว้าชัยไปทั้งสองนัดมาดูทางผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางมอนเตเนโกครับชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะทางตุรกีมาสามประตูต่อหนึ่งแพ้ไอร์แลนด์ ศูนย์สอง แพ้เวลส์ ศูนย์หนึ่ง แพ้ตุรกี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แพ้เวลส์ หนึ่งสอง ครับทางฝั่งยิบรอนต้าครับผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสี่โดยเสมอกับทางมอลโดวา หนึ่งหนึ่ง เสมอซานมาริโน หนึ่งหนึ่ง เสมอกับลิกเตนสไตน์ ศูนย์ศูนย์ ชนะซานมาริโน หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับลิกเตนสไตน์ สองสอง ครับทีมมอนเตเนโกครับเรียกตัวติดทัพครั้งนี้จะไม่มีชื่อของมิลูตินออสมายิสกับวาซิลิเยอัสซิสสองแข้งที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนเช่นเดียวกันกับสเตฟานซาวิสแนวรับจอมเก่าที่หลุดโผไปอีกหนึ่งรายอย่างไรก็ดีครับเหล่าบรรดาตัวท็อปอย่างสเตฟานมูโกซาวลาดิเมียร์โยโววิชมาโกยานโควิชอดัมมาลูซิสกับมาโกเวโซวิชสมบูรณ์ฟิตพร้อมลงบู๊ในทุกรายการครับทางฝั่งยิบรอนต้าครับประกาศรายชื่อหนนี้จะไม่มีชื่อของแกเม่ตอริยาเนียนฮัตแมนและแจ็คเซอร์เจียนสามตัวหลักที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนยกแผงครับขณะที่พวกของทีเจเดบาเลียมวอลเกอร์ อีธานบิโตหลุยแอนเนสลี และอีธานจอห์นลี ฟิตเปียะพร้อมลงสนามทุกรายครับ นัดนี้ครับไม่แคล้วเสร็จเจ้าถิ่นอย่างทางมอเตเนโกกินนิ่มตามคาดครับเพราะพวกเขาเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจน แถมนัดนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองครับยิ่งกลุ่มความได้เปรียบเป็นอย่างมาก แถมผลงานล่าสุดครับเพิ่งเปิดบ้านถล่มทางตุรกีมาสามประตูต่อหนึ่งแบบชิวๆ เชื่อว่าแมตช์ประเดิมทัวร์นาเมนต์นัดนี้ครับพวกเขาจะคว้าสามคะแนนในบ้านได้อย่างสบายแน่นอนครับประกอบกับทางทีมเยือนครับยิบรอนต้ามาตรฐานยังห่างชั้นกันเยอะมากครับซึ่งระดับพวกเขาครับอาจจะสูสีกันแค่ซานมาริโนมอนโดวากับลิกเตนสไตน์เท่านั้นเองครับคันจะฝากความหวังยื้อชีวิตในนัดนี้แบบมีแต้มกลับออกไปคงเป็นไปได้ยากครับโดยนัดนี้ครับทางมอนเตเนโกต่ออยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับผมแนะนำอยู่ต่อดีกว่าครับขุมกำลังต่างกันเยอะครับทั้งประสิทธิภาพทีมทั้งตัวผู้เล่นนัดนี้มอนเตเนโกเก็บสามคะแนนได้ยิงยับแน่นอนครับคู่ที่สามกับกลุ่ม ไอ ครับมอนโดวาพบนอร์เวย์คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรง Head to Head คู่นี้ครับนัดล่าสุดที่พบกันมาเป็นทางนอร์เวย์ชนะมอนโดวาไปสองประตูต่อหนึ่งมาดูฟอร์มผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางมอนโดวาชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งโดยเสมอกับทางยิบรอนต้ามา หนึ่งหนึ่ง ชนะอันดอร่า หนึ่งศูนย์ แพ้มอนต้า ศูนย์หนึ่ง ชนะอันดอร่า สองศูนย์ แล้วก็ชนะทางซานมาริโน หนึ่งศูนย์ ครับทางนอร์เวย์ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะทางคาซัคสถาน ห้าศูนย์ ชนะสโลวีเนีย สี่หนึ่ง แพ้ออสเตรีย หนึ่งห้า ชนะสโลวีเนีย สามศูนย์ ชนะออสเตรีย สองหนึ่ง ครับเจ้าถิ่นมอนโดวาครับพวกเขาเรียกขุมกำลังชุดที่ดีที่สุดลงบู๊ในเกมนี้โดยผู้เล่นที่น่าจับตามองคือทางยอนนิโคเลสคูแข้งสังกัดฮีเลนวีนที่แม้ผลงานในสโมสรจะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ทว่าผลงานในทีมชาติเจ้าตัวทำไปถึง สิบหก ประตูแล้วและคาดว่าจะพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะลงเล่นกันในระบบ ห้า สาม สอง โดยแดนกลางจะใช้งานมิให้ไคมานอฟกับนิซิต้าปอฟบานคอยปั้นเกมร่วมกัน support สองของหอกในแดนหน้าอย่างโยนิโคเลสคูและเวอร์ริกูปอสตาโลคีที่ลงล่าสกอร์ร่วมกันครับทางฝั่งนอร์เวย์ครับสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับจะไม่มีผู้เล่นอย่างยอร์เกนสตาร์ลาเซนกองหน้าของวูฟแฮมตันและกองกลางของเจนัวอย่างมอร์เทนทอบี้ที่บาดเจ็บจนถอนตัวออกไปจากทีมชุดนี้ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะลงเล่นกันในระบบ สี่ สาม สาม โดยแดนกลางจะวางมาตินโอเดนการ์ดเป็นกัปตันทีมคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างเยนฮาวเก้อเล็กซานเดอร์ซอลอตและดาวยิงชื่อดังอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ลงหน้าตะข่ายในเกมนี้ครับนัดนี้ครับเจ้าบ้านอย่างมอลโดวาเกมนี้ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเจองานหนักอย่างแน่นอนครับเนื่องจากทีมเยือนอย่างนอร์เวย์ถือว่าทรงบอลและขุมกำลังแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อลูกครึ่งควบสองผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับเพราะมองว่าทางนอร์เวย์นั้นแข็งแกร่งมากครับโดยเฉพาะชุดนี้เต็มไปด้วยแข้งมากฝีมือไม่ว่าจะเป็นทางโอเดนการ์ดหรือฮาลันที่มีอัตราการถล่มประตูที่ค่อนข้างสูงครับดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าทางนอร์เวย์น่าจะเดินเครื่องไล่บี้เจ้าบ้านได้อย่างแน่นอน ต่อกันที่การแข่งขันของกลุ่ม J ครับเวลพบคาซัคสถานคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเวลชนะสามเสมอสองโดยชนะไอร์แลนด์ สี่หนึ่ง เสมอตุรกี ศูนย์ศูนย์ ชนะมอนเตเนโก หนึ่งศูนย์ เสมอไอร์แลนด์ สองสอง และก็ชนะทางมอนเตเนโก สองหนึ่ง ส่วนฝั่งคาซัคสถานครับผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามโดยชนะทางคูราเซา สองศูนย์ แพ้เกาหลีเหนือ ศูนย์สอง เสมอโคโลโมทีฟ หนึ่งหนึ่ง แพ้นอร์เวย์ ศูนย์ห้า แล้วก็แพ้ออสเตรีย ศูนย์สอง ครับทีมชาติเวลส์ครับทำการเรียกตัวผู้เล่นชุดนี้โดยไม่มีชื่อของ key man หลักอย่างอารอมแรมซี่เฮรี่วิลสัน อีธานอัมปาดู และเวสเบิร์น ที่ต่างบาดเจ็บกันทั้งหมดเลยครับ คาดการณ์ว่านัดนี้ครับจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางสองปีกตัวจี๊ดอย่างเบเนนจอห์นสันกับแดเนียลเจมส์คอยขับเคลื่อนเกมอยู่ริมเส้นเพื่อส่งไม้ต่อให้กับบาร์คแฮร์ริสที่จะยืนค้ำเดี่ยวเป็นตัวหน้าเป้าครับส่วนฝั่งทีมคาซัคสถานครับภาพรวมยังดูไม่จืดนะครับเนื่องจากเก็บชัยชนะแบบเห็นได้น้อยมากๆครับด้านความพร้อมครับทำการเรียกขุนพลกำลังมามากถึงสามสิบสองคนซึ่งหนึ่งในนั้นครับคือทางทากีเบอร์เกนที่ติดทีมชาติมากที่สุดครับลงเล่นไปถึงห้าสิบเก้านัดพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ด้านเกมรุกครับเป็นที่แน่นอนว่าจะมีชื่อของมักซิมซาโมโรดอฟอาบัตเอมเปตอฟที่จะควงแขนกันล่าตะข่ายในวันนี้ครับต้องบอกว่าเกมนี้ครับทางทีมเวลเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีแน่นอนครับซึ่งเป้าหมายในวันนี้คงหนีไม่พ้นด้วยการประเดิมสนามแรกและเก็บสามคะแนนไปแบบสวยๆแน่นอนแล้วครับซึ่งมีโอกาสสูงเลยทีเดียวเพราะว่าได้เปรียบจากขุมกำลังและผลงานการเล่นต่างๆที่ผ่านมานัดนี้น่าจะกินหมูไปอย่างง่ายดายที่มั่นใจขนาดนี้ครับเพราะว่าทางทีมผู้มาเยือนอย่างคาซัคสถานเป็นทีมที่มีผลงานห่วยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงเตะคัดเลือกในรายการใดก็มักจะแตกแต้มให้กับคู่แข่งอยู่เสมอครับโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเวลต่ออยู่ที่สองประตูนะครับผมแนะนำต่อทางเวลครับโดยนัดนี้ครับน่าจะเก็บสามคะแนนไปได้แบบสบายๆครับและยิงมากกว่าสองประตูแน่นอนคู่ที่ห้าครับกับการแข่งขันในกลุ่ม L เช็คพบหมู่เกาะแฟโรคู่นี้เตะเวลาตีสอง สี่สิบห้า Head to Head คู่นี้ครับพบกันมาแล้ว สาม นัดนะครับเป็นทางเช็คเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง สาม นัด มาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับทางเช็คครับชนะ สาม เสมอ สอง โดยชนะทางจอร์เจีย สองหนึ่ง เสมอแอลเบเนีย ศูนย์ศูนย์ เสมอยูเครน หนึ่งหนึ่ง ชนะแอลเบเนีย สองศูนย์ แล้วก็ชนะยูเครน สามสอง ครับทางหมู่เกาะแฟโรครับผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง โดยแพ้ทางมาซิโดเนียมา ศูนย์หนึ่ง โดยแพ้ทางมาซิโดเนียมา ศูนย์หนึ่ง ชนะอาร์เมเนียมา หนึ่งศูนย์ เสมอกับลัตเวีย หนึ่งหนึ่ง เสมออาร์เมเนีย สองสอง แล้วก็แพ้ลัตเวีย ศูนย์หนึ่ง ครับเจ้าบ้านเช็คครับประกาศรายชื่อติดทัพครั้งนี้ครับน่าเสียดายครับที่ไม่มีชื่อของมาเตไลเนส ลูคัสวันวัส และมาตินวิติตเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอน ขณะที่พวกของโตมัสชอรี่ วาคาเซอร์นีอเล็กคราน โตมัสซูเซส วลาดิเมียร์คูฟา ดาวิดยูลาเชส และมาเตโควาเต็มสูบพร้อมลงบูทุกรายครับทั้งทีมหมู่เกาะแฟโรครับยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยขุมกำลังตัวความหวัง ไม่ว่าจะเป็นทางไมฮาร์ดโอนเซนอาเดียนยุสตินุเซน ฮันลูฮาสัน ฮานุโซเลนเซน และกุนนาวัตนามานที่ฟิตเต็มสมบูรณ์พร้อมลงเล่นทุกคนครับต้องบอกเลยครับสำหรับเช็คในบ้านฟาดเรียบมาทุกรายการครับโดยผลงานชนะสามผลท้ายที่ลงเตะไปและยิงไปถึงเจ็ดประตูเรียกได้ว่าตกมาทั้งยูเครนแอลเบเนียแล้วก็จอร์เจียฉะนั้นหายห่วงเรื่องคุณภาพและความเข้มไปได้เลยครับขณะเดียวกันทีมเยือนหมู่เกาะแฟโรครับศักยภาพกับมาตรฐานห่างกันลิบลับแล้วก็ไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของคู่มาเยือนไหวแน่นอนครับโดยฟอร์มช่วงนี้ครับแพ้ห้าจากเก้าหนท้ายในทุกรายการครับและโดนไปถึงสิบสามประตูเชื่อว่าการเผชิญหน้ากันครั้งนี้ครับเจ้าบ้านน่าจะเก็บสามแต้มไปอย่างง่ายดายครับและคู่ที่หกครับการแข่งขันในกลุ่ม ไอ อิสราเอลพบเอสโตเนียคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีมาดูทางผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับอิสราเอลครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามโดยชนะทางเบลเยียม หนึ่งศูนย์ เสมอฝรั่งเศส ศูนย์ศูนย์ แพ้อิตาลี สี่หนึ่ง แพ้ฝรั่งเศส สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้อิตาลี หนึ่งสอง ครับทางฝั่งเอสโตเนียครับผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามโดยแพ้สโลวาเกีย ศูนย์หนึ่ง เสมออาเซอร์ไบจัน ศูนย์ศูนย์ แพ้สวีเดน ศูนย์สาม ชนะอาเซอร์ไบจัน สามหนึ่ง และแพ้สวีเดน ศูนย์สาม ครับทีมชาติอิสราเอลครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างมิเกลวิกตอร์ เดียซาบา และโลเดฟฮาซิซาที่บาดเจ็บจนต้องถอนตัวออกไปขณะที่รายของออมรีเกลเซอร์กับลอยลิวิโวได้มีโอกาสกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะลงเล่นกันในระบบ ห้าสี่หนึ่ง โดยแดนกลางจะวางโมฮัมหมัดอาบูฟานีกับมานอโซโลมอนคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนตัวหอกหน้าเป้าอย่างดีนดาวิดที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับทางฝั่งทีมเยือนเอสโตเนียครับสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับพวกเขาไม่ได้เรียกตัวเซอร์เกเซนยอฟกองหน้าตัวเก่ามาติดทีมชาติในชุดนี้ขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆยังอยู่กันครบครับโดยคาดการณ์การจัดทัพพวกเขาจะลงเล่นกันในระบบ สี่สองสามหนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้งานยอนคาร์ลอฟเลฟแพทริกคริสตันและวลาซีคอยปั้นเกมร่วมกัน support หัวหอกหน้าเป้าอย่างอเล็กทัมที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับเกมนี้ครับเล่นกันที่สนามของประเทศฮังการีครับเนื่องจากสถานการณ์สงครามภายในประเทศของอิสราเอลทำให้พวกเขาต้องย้ายมาเล่นที่นี่แทนครับแต่แม้ว่าจะไม่ได้เล่นในบ้านจริงๆนะครับแต่ฮังการีก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของพวกเขาเพราะลงเล่นมานานแล้วนะครับในรายการนี้โดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้พวกเขาเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนัดนี้ผมแนะนำอยู่ฝั่งทีมรองอย่างเอสโตเนียดีกว่าครับเพราะมองว่าราคาต่อแพงไปหน่อยนะครับโดยมองว่าเกมนี้ทางอิสราเอลน่าจะเอาชนะไปได้ครับแต่น่าจะแค่เฉือนชนะเท่านั้นผมเชื่อว่าเกมนี้อยู่ทีมรองครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่าและนี่คือทั้งหมดหกคู่จัดเต็มที่เตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับชอบก็จัดตามกันได้ครับไม่ชอบปล่อยผ่านได้และเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง คู่ระหว่างลิกเตนสไตน์กับมาซิโดเนียครับคู่นี้ผมต่อมาซิโดเนียมอนเตเนโกกับยิบรอลตาครับคู่นี้ผมต่อมอนเตเนโกมอลโดวากับนอร์เวย์ครับผมต่อนอร์เวย์เวลกับคาซัคสถานคู่นี้ผมต่อเวลเช็กกับหมู่เกาะแฟโรผมต่อเช็กและคู่สุดท้ายครับอิสราเอลกับเอสโตเนียคู่นี้ผมลองเอสโตเนียครับและสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจนะครับยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้ครับกิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนักผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอนและก่อนจากกันวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูลอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร่วมคอมเมนต์พูดคุยทายผลสกอร์กันได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ